แจกแจงรายได้ล่ามญี่ปุ่นแบบละเอียดยิบ ทำยังไงให้ได้เงินเดือนเป็นแสนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Neko-Talk นะคะ รายการที่จะมาคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะ วันนี้สยามจะมาแจกแจงรายได้ของล่ามญี่ปุ่นในประเทศไทยนะคะ แบบวงในเจาะลึกนะคะ แบบประสบการณ์จริงนะ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลประมาณปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้สยามมาญี่ปุ่นแล้วนะ ก็ไม่ได้ทำล่ามแล้วนะคะ เราไม่รวยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้อัปเดตนะคะ แต่ก็ถ้าใครสนใจไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยล่ามนะคะ จะมีหลักๆ3ประเภทค่ะ ซึ่งในแต่ละประเภทนะคะ รายได้ก็จะต่างกันไป ก็คือจะมีล่ามที่เป็นพนักงานประจำนะคะ อันนี้จะเรียกว่าล่ามประจำนะ 2 ก็คือล่ามสัญญาจ้างนะคะ แล้วก็ 3 ล่ามฟรีแลนซ์ค่ะ เราไปดูทีละประเภทกันเลยนะคะ 1 ก็คือล่ามประจำนะคะ อันนี้ก็คือจะเหมือนพนักงานประจำคนหนึ่งนะ เราจะได้รับสวัสดิการบริษัทนะคะ ได้รับโบนัส มีค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะคะ เหมือนพนักงานประจำเลย แต่รายได้นะคะ จะน้อยกว่าล่ามประเภทอื่นๆค่ะ ล่ามประจำจบใหม่นะคะ เงินเดือนไม่รวมโบนัสนะ ก็คือเงินเดือนพื้นฐานเลยเนี่ย น่าจะตั้งแต่ 20,000 จนถึง 3-4 หมื่นมั้งคะ คือหยามไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทนะคะ ล่ามประเภทนี้จะดีตรงที่เราสามารถเติบโต แล้วก็เลื่อนขั้นนะคะ ไปเป็นใหญ่เป็นโตในบริษัทได้ เงินเดือนอาจจะดูน้อยๆนะคะ เหมาะกับเด็กจบใหม่นะ ยังแบบว่าไม่กล้าไปลองล่ามอื่นๆที่มันดูแบบงานโหดนะคะ ก็มาเป็นล่ามประจำนะ แล้วก็เป็นล่ามประจำเนี่ยแน่นอนว่าไม่ค่อยตกงานนะคะ แล้วเราก็เป็นพนักงานประจำคนนึงนะ ก็อาจจะไม่โดนโขกสับแบบว่าใช้งานหนักเท่ากับล่ามสัญญาจ้างหรือล่ามฟรีแลนซ์นะคะ ถ้าเราอยากเติบโตก้าวหน้าเนี่ยก็แนะนำให้มาเป็นล่ามประจำนะ เพราะว่า ล่ามประจำมักจะเติบโตก้าวหน้าไวกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราได้ภาษาญี่ปุ่นเนาะ เราคุยกับเจ้านายรู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราเขาเรียกว่าอะไรมี mindset แบบญี่ปุ่นน่ะเรารักษาเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาจากการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะทำให้เราคลิกกับเจ้านายนะ แล้วก็อาจจะทำให้เราได้เลื่อนขั้นไวขึ้นนะคะ ถ้าเราเก่งนะ ต้องขยันตั้งใจทำงานด้วยนะ ไม่ใช่เอาแต่ประจบเจ้านาย 2 ล่ามสัญญาจ้างนะคะ อันนี้ ที่เคยเห็นนะ ก็ได้เงินเดือนประมาณตั้งแต่ 40,000 เหรอ จนถึงประมาณ 80,000 นะคะ คือใครเกินนี้หยำก็ไม่รู้แล้วนะคะ 80,000 เนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดได้3ภาษานะคะ ไทยญี่ปุ่นอังกฤษเนาะแบบคล่องเลย หรือไม่ก็คนที่เป็นลูกครึ่งไปเลยนะคะ คือแบบว่าชั้นเนทีฟญี่ปุ่นนะ ล่ามสัญญาจ้างอันนี้นะคะ ก็จะต่อสัญญากันแล้วแต่ตามที่ตกลงกับนายจ้างนะคะ ก็คืออาจจะสัญญา3เดือน สัญญาปีนึง หรืออาจจะสัญญาเดือนนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้เงินเดือนเดือนละ 80,000 ดูค่าจ้างสูงใช่ไหมคะ แต่ล่ามสัญญาจ้างนะคะ จะไม่ได้รับสวัสดิการ แบบพนักงานประจำได้นะ ก็คือบางอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล หรือว่าโบนัสอะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้นะ เราเจ็บป่วยอะไรเราก็ต้องสำรองจ่ายเองหมดนะคะ ก็เหมาะกับคนที่อาจจะคล่องกับงานล่ามมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็จ่ายภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องทำเองหมดเลยนะ แล้วก็อีกอย่างงานล่ามสัญญาจ้างไม่ค่อยมั่นคงนะคะ อาจจะมั่นคงกว่าล่ามฟรีแลนซ์นะ แต่ก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าล่ามประจำค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก่งจริงนะคะ ก็คือบริษัทเนี่ยก็ไม่ต่อสัญญากับเราได้นะ จบสัญญาปุ๊บเขาก็แบบ bye bye นะคะแล้วเราก็จะไม่ได้เงินลาออกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ไล่เราออกเนาะเขาแค่ไม่ต่อสัญญาจ้างกับเรานะคะ รวมถึงล่ามสัญญาจ้างนะคะ เนื้อหางานอาจจะไม่ค่อยหลากหลาย ไม่ค่อยดูให้มีการเติบโตเท่ากับล่ามประจำนะ งานเราวันๆก็จะแปลแบบเดิมๆ เข้าประชุมเดิมๆ ทำงานเดิมๆนะคะ ใครที่ต้องการไปใหญ่เป็นโตนะคะ มาทำล่ามสัญญาจ้างอาจจะไม่เหมาะนะ 3 ล่ามฟรีแลนซ์นะคะ อันนี้เป็นตอนก่อนโควิดนะ เพราะว่าพอโควิดมานี่งานแทบเป็นศูนย์นะคะ เสี่ยงมาก ล่ามฟรีแลนซ์นะคะ ส่วนใหญ่จะจ้างงานเป็นรายวันนะ ก็คือบางทีเขาอาจจะรวมเงินมาจ่ายทีเดียวสิ้นเดือนนะคะ แต่ค่าแรงนะคะ เขาคิดเป็นค่าแรงต่อวัน ตั้งแต่วันละ 1,500 บาทนะคะ จนถึงวันละ 8,000 บาทนะ สยามเคยเห็นวันละเป็นหมื่นก็มีนะคะ แล้วแต่ความสามารถค่ะวันละ 1,500 บาทเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ได้ N2 N3 นะ แล้วก็ไปทำงานตามอีเวนต์นะคะ พวกเปิดบูธขายของนะคะ หรือช่วยงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เราไปทำหน้าที่เป็นเบสจิปาถะด้วยนะคะ แล้วก็ไปพูดญี่ปุ่นง่ายๆด้วยนะคะ ถามตอบภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะค่าแรงประมาณ 1,500 นะ อันนี้หยามเคยไปทำตอนเรียนมหาลัยนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ ได้ฝึกประสบการณ์นะ แล้วก็เราเรียนมหาลัยเนาะ แล้วก็แบบว่าทำงานได้ค่าขนมมากินด้วยนะคะต่อมานะคะจะเป็นล่ามที่สเกลใหญ่ขึ้นนะ ก็คือวันละประมาณ 3,000 ถึง 8,000 บาทนะคะ อาจจะเป็นงานล่ามภาษาญี่ปุ่นนะคะ เช่นงานอีเวนท์ที่ต้องไปเป็นพิธีกรนะคะ แบบว่าเราจะผิดพลาดไม่ค่อยได้เนาะ แล้วก็ถ้าสมมติพูดได้3ภาษาอย่างเงี้ย ไทยอังกฤษญี่ปุ่นเลยนะคะ เหมาคนเดียวเลยเนี่ย เห็นได้วันละเป็นหมื่นก็มีนะคะ คิดว่ารายได้ดีมากนะคะ อันนี้ยามเคยทำก็คือสมมุตินะลองคิดดูเราได้วันละ 4,000-5,000 บาทใช่ปะทำงาน1เดือนก็เกิน 100,000 แหละต่อเดือนนะคะ รายได้ดีมาก แต่ เสี่ยงมากๆ เสี่ยงมากมากมากก็ไก่ล้านตัวนะคะ เสี่ยงมากแบบตะโกนนะ คือประสบการณ์นะคะ โคโรนามาค่ะ รายได้นะคะ จากที่แบบเคยอุฟู 100,000 นะคะ เหลือ0 บาทนะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็ต้องเก่งจริงนะเพราะว่าเราจะมางอแงนะคะ กลัวคนกลัวแปลไม่ได้นะคะเหมาะกับคนชอบงานท้าทายนะ เพราะว่าลูกค้าที่จะมาจ้างเราแต่ละวันเนี่ย มันก็มีหลายธุรกิจเนาะ เราไม่รู้เลยว่าวันนี้วันหน้าเนี่ย เราจะสุ่มดวงได้ธุรกิจไหนมาแปลนะคะ วันนี้อาจจะต้องไปแปล รถยนต์นะคะ วันหน้าอาจจะต้องไปแปลศัพท์การแพทย์นะคะ เราต้องเก่งอะนะ แล้วก็รู้กว้างๆนะ ต่อมาก็คือ connection นะคะ คือถ้าไม่มี connection เนี่ย เราก็หางานไม่ได้อะทุกคน คือต่อให้ไม่มีโคโรนานะคะ เราก็หางานไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องมี connection นะคะ แล้วก็รวมถึงการแปลแบบให้มีจุดเด่นของตัวเองนะคะ ให้ลูกค้าทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ลูกค้าติดเรานะ ไม่ใช่แบบแปลส่งๆอะนะคะ แบบว่าเราอาจจะ present ว่าเราสามารถแปลแบบโดจิซึยากุได้นะคะ เช่นแปลแบบ real time เลยนะ คือเขาพูดมาปุ๊บ2วิเราแปล real time เลยนะคะ แบบเป็นซับไตเติลไปเลยนะ อันนี้ค่ะก็เป็นจุดเด่นนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าติดเรานะ แต่ว่ายากมากนะคะ ท้าทายโคตรๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับคนที่สนใจนะคะ งานล่ามภาษาญี่ปุ่นนะ เท่าที่ฟังแล้วก็รู้สึกยังไงคะ งานล่ามฟรีแลนซ์ดูได้เงินเดือนดีนะคะ แต่ก็เสี่ยงนะคะ ตอนนี้สยามมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ทำงานล่ามแล้วนะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าคนที่ตอนนี้เป็นล่ามอยู่นะ แต่อยากเปลี่ยนสายงานนะคะ ก็ให้ลองค้นหานะคะ ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็เหมาะกับงานแบบไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสยามด้วยนะคะ ไว้สยามจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากอีกนะคะ ใครสนใจอยากรู้เรื่องอะไร เม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สยามกำลังแบบว่าคิดมุกอยู่นะ ว่าจะเอามาทำ Neko Talk ตอนต่อไปเนี่ยจะเอาเรื่องอะไรมาคุยดีนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ